สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ได้นำสามไม้เลื้อยมงคล ดอกสวยยอดนิยม ปลูกไว้หน้าบ้าน ใครเห็นรักใคร่ เสริมดวงเรียกทรัพย์ นำมามอบให้คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะไม้เลื้อยมงคลต้นที่สาม ต้นพวงคราม ต้นพวงคราม พวงครามหรือช่อม่วง เป็นไม้เลื้อย ที่นิยมปลูกประดับเป็นซุ้มหน้าบ้าน หรือปลูกให้เลื้อยตามกำแพงหน้าบ้าน บางท่านก็นำเอาดอกมาคั้นเอาน้ำ เพื่อทำเป็นสีขนม เรียกว่าขนมช่อม่วงค่ะพวงครามนะคะ เป็นต้นไม้ที่มีลำต้นเป็นเถาขนาดใหญ่ แข็งแรง แต่กิ่งเลื้อยเป็นพุ่มขนาดใหญ่ เถานะคะ สามารถเลื้อยคลุมต้นไม้อื่นไปได้ไกลมากกว่า ยี่สิบ ฟุตเลยล่ะค่ะ แต่ว่าเป็นต้นไม้ที่จำเป็นต้องใช้ที่ค้ำยันหรือซุ้ม หรือจะปลูกข้างเสาหรือกำแพงรั้วก็ได้ค่ะ ดอกพวงครามนะคะ เวลาออกดอกจะออกเป็นช่อที่ปลายกิ่งค่ะ แต่ละช่อดอกมีดอก สิบถึงห้าสิบ ดอกเลยล่ะค่ะ แล้วก็มีห้ากลีบคล้ายรูปดาวห้าแฉก มีสีเขียวอมขาว จากนั้นจะค่อยเปลี่ยนเป็นสีครามและสีม่วง ดูแล้วสวยงามสบายตาสบายใจ ดอกพวงครามจะเริ่มออกดอกในช่วงฤดูหนาว และสามารถออกดอกได้ตลอดทั้งปี จะมีมากในช่วงหน้าแล้งค่ะ พวงครามนิยมขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดและปักชำเถา ไม้เลื้อยมงคลต้นที่สอง ต้นเล็บมือนาง เล็บมือนางมีถิ่นกำเนิดในเอเชียเขตร้อนทั่วไป จัดเป็นไม้เถาเลื้อยเนื้อแข็งขนาดกลาง เวลาเขาโตนะคะ เขาก็จะเลื้อยพาดพันไปกับต้นไม้ต้นอื่นๆ ยาวได้ประมาณ ห้าถึงสิบ เมตร แต่กิ่งก้านสาขาเป็นพุ่มหนาทึบ เถาอ่อนก็จะเป็นสีเขียวตามลำต้นนะคะ ใบเรียวยาวออกดอกเป็นช่อและออกดอกสีชมพู จากนั้นก็จะเปลี่ยนจากสีชมพูเข้มไปจนถึงแดง ส่งกลิ่นหอม สามารถขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ด การตอนกิ่ง หรือเอาเหง้าไปปลูกก็ได้เช่นกันค่ะ แต่ว่าต้องฝังให้ลึกนะคะ ประมาณสี่นิ้ว ต้นเล็บมือนางเขาจะชอบกลางแจ้งชอบแสงแดดจัดๆแบบเต็มวันนะคะ ต้องการน้ำและความชื้นปานกลาง และจะเจริญเติบโตได้ดีในดินปนทราย หรือดินร่วนปนทรายที่ระบายน้ำได้ดี แถมยังเติบโตได้เร็ว และเขาจะเลื้อยขึ้นเป็นพุ่มตามร้านที่เตรียมไว้ให้เขา ในปัจจุบันนิยมปลูกเป็นซุ้มไม้เลื้อย หรือปลูกตามแนวรั้วเพื่อประดับบ้านนั่นเองค่ะ ไม้เลื้อยมงคลต้นที่หนึ่ง ต้นลัดดาวัลย์ ต้นลัดดาวัลย์ หรือลัดดาวัลย์ ต้นลัดดาวัลย์นะคะ เป็นต้นไม้มงคลที่ช่วยเสริมดวงเรื่องการเงิน ถือเป็นไม้หอมที่คนไทยนิยมนำมาปลูกไว้หน้าบ้าน ทำเป็นซุ้มตามริมรั้วหรือในสวน เพราะว่าเวลาออกดอกจะมีกลิ่นหอมและมีดอกที่สวยงาม ดูเหมือนปุยหิมะบนพื้นดินบริเวณนั้น ทำให้ใครผ่านไปผ่านมาก็อดที่จะชื่นชมไม่ได้ค่ะต้นลัดดาวัลย์นั้นนะคะ เป็นไม้เลื้อยขนาดเล็ก มีขนปกคลุมไปทั่วทั้งลำต้น อีกทั้งยังเป็นไม้เลื้อยที่มีน้ำหนักเบา เปลือกลำต้นจะไม่แข็งมาก ใบมีสีเขียว แต่มีขนสั้นๆปกคลุมทั่วทั้งใบค่ะ ส่วนดอกของลัดดาวัลย์จะเป็นรูปกรวยสีขาวและเป็นสีเขียว ออกเป็นช่อๆตามซอกใบและปลายยอดปัจจุบันนิยมขยายพันธุ์ด้วยการตอนทับกิ่งปักชำและเพาะเมล็ด เป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดและไม่ชอบน้ำท่วมขัง ควรปลูกกลางแจ้ง แนะนำให้ปลูกบริเวณโคนเสาหรือริมรั้วบ้าน แต่ให้ปักหลักไว้ใกล้ๆ เพื่อให้กิ่งเลื้อยขึ้นไปก่อน จากนั้นก็สามารถผูกยอดพยุงให้ลำต้นตั้งขึ้น และให้กิ่งปีนเลื้อยขึ้นต่อไปได้เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน และนี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ KORAPI นำมามอบให้คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ ซึ่งแอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่าน ไม่มากก็น้อยนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะหากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระต้นไม้มงคลว่านมงคลความเชื่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระใหม่ๆ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ